อย่าให้ใครกำหนดชีวิตตัวเรา อย่าให้ใครมาเปลี่ยนความฝันในใจโชคชะตาหนึ่งความฝันอยู่ที่ตัวเราเอง กล้าท้าฝันไกลหัวใจไม่หยุดอยู่ครึ่งทางไม่ยอมแพ้ความฝันหนึ่งกับความฝันหนึ่งความหวังหนึ่งกับความหวังหนึ่งจะเป็นจริงได้ดังใจเป็นดอกไม้คือคนกล้าฝัน คนกล้าฝัน
ฝันว่าอยากจะให้มันเกิดกิจกรรมอย่างเงี้ยขึ้นบ่อยๆครับเพื่อสร้างจิตสำนึกให้เยาวชนให้เล็งเห็นว่าปัญหาในจังหวัดของเรามันคืออะไร ฝันว่าเราสร้างตรงนี้ไว้เนี่ยอาจจะไม่ได้ดีมากอาจจะไม่เลิศเลอแต่ว่าฝันว่าสักวันมันต้องเกิดขึ้นจริงมันต้องเป็นไปได้แล้วมันจะต้องยั่งยืน เป็นนักวิชาการอิสระเป็นนักพัฒนาชุมชนอิสระ เลยได้คำขึ้นมาคำหนึ่งเป็นชมรมมือไวใสห่วงใยล้ำแม่ลา
คนกล้าฝัน
เต้ เรืองยศ กุตมา หนุ่มสิงห์บุรีวัย 27 ปี เริ่มต้นเรียนมัธยมศึกษาปีที่ 3 ที่กองพลาธิการส่งกำลังทางอากาศ ค่ายเอราวัณ จังหวัดลพบุรี ก่อนจะได้โอกาสบรรจุเป็นทหาร เขากลับเลือกตัดสินใจ ผันตนเองสู่งานอาสา
เดี๋ยวเรานั่งนี่แหละเอาโล่งๆนี่แหละ
นำพาความฝันพัฒนาสังคม
เอานี้แหละเนาะโจ๊ะร่มๆดี
ร่วมมือกับกลุ่มเยาวชนในพื้นที่
เนี่ยหามุมร่มๆตรงนี้แหละ
ฟื้นฟูแผ่นดินเกิดที่ตนเองรัก
นั่งคุยตรงนี้แหละ พร้อมยัง เพื่อให้การประชุมเป็นไปด้วยความเรียบร้อยก็ขอให้สมาชิก นะครับทุกท่าน อยู่ในความสงบวันนี้พี่มาทำหน้าที่แทนประธานชมรมนะครับสืบเนื่องมาจากการที่เราคุยว่าถามมาว่าเอ๊ะเมื่อไหร่จะมีค่ายสักทีนะครับเมื่อไหร่เราจะจัดกิจกรรมกันนะครับตอนนี้ค่ายก็ได้เกิดขึ้นมาแล้วนะครับจะจัดในวันที่ 15-16 นี้น้องๆฟังนะลำแม่ลาเก่าเนี่ยมันจะมีป่าชายน้ำมันจะมีต้นจิกต้นกดนะครับซึ่งไอ้ต้นไม้เหล่านี้มันจะเป็นที่อยู่ของปลาและจะส่วนใบของมันจะเป็นอาหารนะครับรากของมันจะเป็นยาต้นคนนี่จะ กินใบมันปลาช่อนจะชอบอยู่เพราะมันจะเป็นต้นไม้ที่มีรากมันจะยาวออกมาคล้ายๆเหมือนป่าชายน้ำเนี่ยซึ่งถ้าคุยเฉพาะพวกเราเนี่ยพวกแค่แรงเยาวชนเนี่ยก็ไม่สามารถเป็นผลได้หรอกแต่ถ้าเราคุยร่วมกันกับ ทั้งเทศบาล รวมคุยกับท้องถิ่นคุยกับชาวบ้านคุยกับ องค์การบริหารส่วนจังหวัด เราก็จะได้ภาพรวมที่ดีที่สุด เดี๋ยวเอาค่ายเยาวชนก่อนเนาะก็คือค่ายเนี่ย คุยเรื่องสถานที่ก่อนอันนี้ทำความเข้าใจเฉพาะเด็กๆก่อนเนาะเฉพาะพวกเราก่อนที่เป็นเนื้องานที่จะต้องช่วยผู้ใหญ่เตรียมเนี่ย คือจะแบ่งเวทีประชุม เดี๋ยวทางผู้ใหญ่เขาจะประชุมไงทีอันนี้เราจะคุยเรื่องของคณะทำงานและสถานที่ที่นี่ก็จะดีอยู่อย่างหนึ่งจะมีทั้งห้องประชุม มีที่พักของวิทยากร มีโรงนอนชายหญิงมีห้องน้ำชายหญิงแยก อันนี้แล้วก็จะเป็นพื้นที่ของลำแม่ลา โดยตรงเลย ทีนี้ต้องถามมติที่ประชุมว่าถ้าสถานที่ตรงนี้ดีไหมหรือว่าใคร จะมีข้อแลกเปลี่ยนไหมว่าจัดที่วัดหรือจัดที่อื่นดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยลองพูดมาสิครับ
แล้วจังหวัดอื่นที่ออกมากี่จังหวัดนะ
จังหวัดอื่นก็จะมีจังหวัด
อ่างทองกับอยุธยา
อ่างทองกับพระนครศรีอยุธยา
อ๋อเราเป็นเจ้าภาพไง
เราเป็นเจ้าภา
อ๋อมาที่เรา
พจัด ของเขาก็จะมาร่วมกับเราประมาณจังหวัดละ8 คน 9 คน
อ๋อก็นอกจากที่นี่
ที่นี่ดีกว่าไง เพราะฉะนั้นสรุปแล้วเป็นที่นี่เนาะ โอเคครับถ้าเป็น
หัวป่าปะล่ะ
เห็นพร้อมต้องใจพร้อมกันยกมือครับถ้าเป็นที่นี่
ที่นี่ก็ได้
ไม่มีใครค้านนะ
อยากไปหัวป่า
นอกจากเรื่องสถานที่แล้วเดี๋ยวแจ้งก่อนว่าวิทยากรจะมีใครมาบ้าง นั่นแหละสุพัฒน์จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องพัฒนาศักยภาพเยาวชนมีใครจะเพิ่มเติมกิจกรรมอะไรไหม มีอะไรบ้างนะป้องบอกอยากให้มีอะไรอยากให้มีอะไรเพิ่ม ละครแต่ละกลุ่มนะมีร้องเพลงด้วยนะครับ กิจกรรมกลุ่มนะให้เป็นกิจกรรมกลุ่ม ตอนนี้เราต้องคุยว่าใครจะประสานงานทางฝ่ายไหนมั่งฝ่ายต้อนรับฝ่ายบริการฝ่ายสถานที่ ที่เลี้ยงก็เตรียมพวกเรื่องยา พารายาอะไรเงี้ยมาด้วยนะครับยาหม่องยาอะไร ถ้าบ้านใครมีก็หยิบติดมือมา ผมเล็งเห็นว่าเด็กของบ้านเราอ่ะมันยังไม่มีเวทียังไม่มีพื้นที่ นะครับและเด็กแต่ละครอบครัวก็ไม่อบอุ่น หลายคนที่มากับผมพ่อแม่เลิกกัน
น้องๆกลุ่มนี้นี่คือเข้ามาร่วมโครงการกับเราได้ไงอะคะ
แล้วก็ประชาสัมพันธ์ทิ้งไว้ที่โรงเรียน
คืออยากเจอเพื่อนมากกว่าเพื่อนมากันเยอะอะไรอย่างเงี้ยมาทำกิจกรรมร่วมกัน
มันเป็นสิ่งที่ควรทำมันเป็นความดีเราใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์
อ่ะไปพวกเราลุกแล้วเดี๋ยวเก็บของ เดี๋ยวไปดูสถานที่กันโอเค ไป
ก็คนมันสู้ไม่หยุด อย่าฉุดฉันให้อยู่ กับคำว่าแพ้ สู้สู้สู้ สู้ไม่หยุดสู้จนหยดสุดท้าย
ปัญหาที่พี่ได้กล่าวไว้ตั้งแต่แรกก็คือว่า
ไปให้ถึงที่ฝัน
มันไม่มีป่าให้ปลาอยู่ไง แล้วเราอาจจะสร้างที่อยู่ให้ปลาอย่างเช่นเราจะทำที่เขาเรียกคอนโดปลา เดี๋ยว ให้พวกเราให้สองช่วยดูนะว่าตรงไหนที่เราจะวางจุดต้นไม้ได้มั่งอะไรอย่างเงี้ย
ตรงเนี้ยมันน่าจะมีกังหันนะเว้ย ช่วยบำบัดน้ำเนี่ย
จุดสูงสุดของเราก็คือว่าอยากเห็น ลำแม่ลาคือลำแม่ลาจริงๆ ใช่ไหมไม่ใช่ลำแม่ลาที่เสื่อมโทรมแบบนี้
คน กล้าฝัน
นี่ก็จะเป็นห้องนอนด้วยห้องทำงานด้วยครับ ห้องนี้ส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้เปิดหรอกครับเดือนหนึ่งจะอยู่บ้านสัก 2-3 วันอะไรเงี้ยครับ ส่วนใหญ่จะออกไปต่างจังหวัด ก็จะมีเอกสารก็จะเขียนไว้ครับงานแต่ละงาน อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ คู่มือการพัฒนาองค์กรนะครับคู่มือการทำโครงการอะไรเงี้ยครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ องค์ความรู้ที่เราไปทำมาครับที่เราไปถอดบทเรียนเราไปทำกิจกรรมมาอันนี้ก็จะเป็นหนังสือ ก็ถ้าเกิดกลับมาบ้านก็จะมาอ่านหนังสือพวกนี้ครับทบทวนตัวเองแล้วก็จะมีหนังสือพวก เศรษฐกิจพอเพียง พระราชประวัติอะไรอย่างเงี้ยครับเกี่ยวกับพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวแล้วก็ <laughs> ส่วนใหญ่ในบ้านจะมีรูปในหลวงเยอะครับ จะติดไว้รอบๆเพราะว่า รักในหลวงเวลาก่อนนอนก็จะมาไหว้พระตรงนี้กับยายครับยายจะนอนหน้าหิ้งพระยายก็จะสวดมนต์ทุกวันอย่างเงี้ยครับก็มี อากาศมันก็จะร้อนๆหน่อยบนบ้านเวลากลางวันแต่กลางคืนจะเย็น หนาวเลยครับกลางคืนจะเย็นมาก ที่บ้านมันก็อย่างเงี้ยครับยุ่งๆวุ่นวายวุ่นวายหน่อย
หลังจากพ่อแม่แยกทางกัน ตาและยายเป็นคนเลี้ยงดูเต้จนเติบใหญ่ งานที่มั่นคงคือสิ่งที่ยายสะเอื้อนผู้นิ่มวัยกว่า 86 ปี คาดหวังกับหลานชายมากที่สุด
สองคนป้าหลานนี่ไม่มีใครเขาทำ
แต่เมื่อหลานเลือกเส้นทางที่เขาฝัน ยายก็ได้แต่เฝ้ารอดูความสำเร็จ
ทำงานอะไร เขาถามยายยายก็ไม่รู้
<laughs>
นะทำงานอะไร
คือคุยกันเรื่องงานนะทะเลาะกันก็เลยไม่คุยกันอีก ยายหมดยัง ครับ
แล้วตรงนี้จะไปเลย
กินข้าวกินยาหรือยัง
กินแล้ว แม่ก็ทำงานนะ ก็ทิ้งไว้ก็ฉันก็เต้ก็จี๊ดสองคนเนี่ยก็เลี้ยงหลานมาตั้งแต่เล็ก ไม่ได้คลอดเท่านั้นเอง <laughs> ขออย่างเดียวจะเสพติดก็แล้วกัน จะทำงานอะไรก็ทำ
บอกว่าอย่าไปยุ่งกับพวก
อย่าไปกินเหล้าเมายาอย่างก็ว่าทีนึงฉันไม่สบายมากอ้าวรักงานมากพอดียายก็ตามใจไปเถอะฉันบอกถ้าหากรักงานถ้ารักยายก็ไปเถอะไม่ว่าอะไร
คนกล้าฝัน
เราก็จะลืมว่าเรา
เต้เชื่อว่าพลังเยาวชนจะเปลี่ยนแปลงสิ่งที่แย่ในวันนี้เพื่ออนาคตที่ยั่งยืนของชุมชนได้ กิจกรรมที่สร้างการเรียนรู้เพื่อพัฒนาศักยภาพและภาวะผู้นำให้เยาวชน
เชิญนะครับเชิญนะครับ
จึงเป็นสิ่งที่เต้มุ่งมั่นทำอยู่ณตอนนี้
อยู่บริเวณโดยรอบกันตรงนี้มาเป็นกองแผ่นเดียวกันมาเป็นพี่น้องกัน มาทำภารกิจร่วมกัน แล้วก็จะเป็นเครือข่ายเดียวกันนะครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเชิญอาจารย์ให้ความรู้ก่อนเลยครับ
อย่าเพิ่งคุยอย่าเพิ่งเล่น เรามาเรียนรู้เรามาสนใจกับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้น
ขยับมาขยับขึ้นมา
ที่เราสามารถเอาไปใช้ได้บทเรียนต่อไป
ขยับขึ้นไป
นะครับที่อยากให้น้องๆได้ฝึกปฏิบัติแล้วก็ให้น้องๆเรียนรู้กันนะครับคือ ท่าทางต้องห้าม
อ๋อจริงๆแล้วตัวเต้นี่ทำตรงนี้มา8 ปีเต็มแล้วครับ ประสบการณ์ที่ได้รับก็คือมันชอบเข้ามาใหม่ๆก็คิดว่ามันเป็นความท้าทายความอยากลองมากกว่าแต่พอทำแล้วมันก็ใจรักอะครับใจรักแล้วก็ชอบที่จะทำงานแบบนี้ตอนนั้นในจังหวัดสิงห์เนี่ยองค์กรเยาวชนยังไม่มีก็จะมีแต่สภาเด็กและเยาวชนของจังหวัดสิงห์บุรีแต่องค์กรที่เป็นภาคประชาชนและเป็นเยาวชนเนี่ยยังไม่มีก็เลยได้ก่อตั้ง นะครับรวบรวมความรู้ทั้งหมดและทำข้อตกลงกัน 4-5 คนนะครับ ก่อตั้งเรื่องชมรมมือไวใสของยายลาแม่ลาขึ้นมา
เป็นไงครับสองวันนี้ ดีไหมครับ ชื่อ เอิร์ธครับ
กิจกรรมที่เตรียมพร้อมมาหลายวันได้จัดขึ้นในพื้นที่ของอุทยานแม่ลามหาราชานุสรณ์จังหวัดสิงห์บุรี
ท่อนบน ข้างล่างเหมือนลูกปั่นสำล้อยังไงก็ไม่รู้
โดยกลุ่มเยาวชนที่เข้าร่วมกิจกรรมครั้งนี้มาจากจังหวัดสิงห์บุรี
แบบนี้ก็
อยุธยา และอ่างทอง
ฉะนั้นน้องๆต้องเรียนรู้ครับสิ่งเหล่านี้อย่างที่บอกอะถ้าเราไม่เรียนรู้เลยอะเราไปจำผิดๆเราไปดูผิดๆสิ่งที่เกิดขึ้นมันก็จะเป็นสิ่งที่ผิดๆทำต่อเนื่องกันมา
ที่ผ่านมาเราจะเห็นเครือข่ายของผู้ใหญ่ ท้ายที่สุดแล้วทำไป ผลที่เกิดขึ้นนะครับหรือว่าพลังของผู้ใหญ่นะไม่เพียงพอนะครับต้องใช้กำลังของเยาวชน และอีกอย่างหนึ่งเยาวชนกลุ่มนี้นะครับ ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเมื่อเขารักและหวงแหนพื้นที่ของเขาเนี่ยเขาก็จะกลับมานะครับในการที่จะ ดูแลฟื้นฟูพื้นที่ของตัวเอง เต้ก็เป็นน้องๆเยาวชนคนหนึ่งในเครือข่าย นะครับที่มีความสนใจนะครับในจิตเรื่องของจิตอาสาสนใจในการทำงานเพื่อชุมชนของตัวเองว่าเขาก็ขึ้นมา เป็นตัวแทนของชุมชน ได้ นะครับ
คลุกคลีอยู่กับน้องเต้ตลอดเลยแล้วก็ ส่วนใหญ่จะของกลุ่มเยาวชนมือไวใส ก็พาเยาวชนคิดเองทำเองนะแล้วก็ น้องเต้เป็นคนที่ถนัดถึงเรื่องของการพูดการอะไรอย่างเงี้ยเขาจะพูดเก่ง ก็เลยบอกน้องเต้ลองทำเป็นพิธีกรดูไหม น้องเต้เขาคิดมาตลอดเลย คุยกันตลอดว่าถ้า ได้พาน้องๆเนี่ยพัฒนา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสังคมเรื่องเต้ก็จะพยายามบอกน้องๆว่า มาช่วยกันร่วมพัฒนานะ
เอาใหม่ตั้งแต่ต้น1 2 3เห็นเสือโคร่งตัวหนึ่งกำลังคลุ้มคลั่ง พักรับประทานอาหารแล้วไปเตรียมตัวให้พร้อมครับ ไปยังครับ ไปครับเชิญครับไปครับ
ไม่มีขาดไป
ไม่ต้องกลัวหายขโมยยืนอยู่นี่ ไปครับไปเลยครับ
ที่ทำก็เพราะว่าอยากให้น้องเขาสร้างเครือข่ายแต่ละกลุ่ม แต่ละรุ่นเขาก็จะมีเครือข่ายของเขามีเพื่อนๆมีอะไรมาร่วมกันอย่างเงี้ยครับ งานหลักๆที่ทำก็คืองานเรื่องของอนุรักษ์ธรรมชาติสิ่งแวดล้อมครับ ก็เรื่องของลำแม่ลา คือเมื่อก่อนเนี้ยลำแม่ลาเนี่ย มันเป็นลำแม่ลาที่สวยงามมาก แต่ว่าตอนนี้ปลาหายากเพราะว่า คลองลำแม่ลานั้นกลายเป็นลำทิ้งน้ำไปแล้วครับ พอตั้งแต่ที่กลุ่มเรามาทำกิจกรรมก็เริ่มมีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของชาวนา เริ่มมีการให้ความร่วมมือ เพราะว่าเห็นแก่ ลำน้ำเห็นแก่เด็กๆ อันนี้เป็นอาคารนอนชายหญิงครับวันนี้น้องๆก็จะมาพักผ่อนที่นี่ อันนี้อาคารชาย นี่ก็ นี่ผู้ชายจะนอนฝั่งนี้ครับก็จะมีที่นอนมีอะไรให้น้องๆครับอำนวยความสะดวกอย่างดี เป็นไงบ้างพวกเรา ดีไหมที่นอนเย็นไหม ปิดมุ้งลวดด้วยนะเดี๋ยวยุงเข้ารู้ป่ะเนี่ยครับ อาคารนอน นี่เขาจะมีที่นี่เขาจะมีห้องพักมีอะไรให้พร้อมมีที่นอนให้พร้อมเลยครับ ปลอดภัยไม่ชิดนี่
คนกล้าฝัน
ในช่วงกิจกรรมของกลางคืน เต้รับหน้าที่เป็นวิทยากรกระบวนการ ดูแลกิจกรรมสันทนาการ พร้อมสร้างสัมพันธ์ร่วมกับน้องๆเยาวชน ซึ่งเป็นอีกบทบาทหนึ่งที่เขาฝันอยากเป็น
ล้วนมีความสุข
ว่าแล้วก็พิจารณาผ้ามหาบังสุกุล ชมรมมือไวใส ห่วงใยลำไม่ลา ทำกิจกรรมแบบนี้อย่างต่อเนื่อง และก็ทำเรื่องของอนุรักษ์ธรรมชาติสิ่งแวดล้อม เราจะมาสร้างจิตสำนึกร่วมกัน เรานึกถึง คนคนหนึ่ง ท่าน ผู้นี้ ทำงานกับพวกเรามาทั้งชีวิต ช่วยเหลือ คนยากไร้ ตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมา ถ้าประชาชนไม่ละทิ้งพวกเรา ถ้าประชาชนไม่ละทิ้งเรา เราก็จะไม่ละทิ้งประชาชนเช่นกัน ขอให้พวกเราทุกคน ส่งใจ ไปถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ขอให้พวกเราทุกคน ส่งใจ ส่งคำอวยพร ผ่านหัวใจดวงน้อยๆของพวกเราดวงนี้ ไปถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ผ่านมาก็จะเป็นการสร้างสำนึกครับ สร้างจิตสำนึกให้เขารู้จัก รักชาติรักแผ่นดินรักถิ่นเกิดนะฮะ เพราะว่าทุกวันนี้ เรื่องเหล่านี้จะถูกกลบเกลื่อนไป เราก็เลยอยากจะทุกโครงการที่เราทำเราก็จะมีเรื่องแบบนี้ครับ อยากจะทำแบบนี้เยอะๆ แต่วันนี้ด้วยเครื่องสถานที่ไม่ค่อยพร้อมไม่ค่อยอำนวยในเรื่องของจริงๆจะต้องมีเพลง บรรเลงจะต้องมีอะไรนะครับ ก็อยากจะทำให้เขามีสำนึกนะครับ ไม่ได้มาทำให้เขาซึ้งหรืออะไร อยากให้เขามีสำนึกรักชาติรักบ้านเกิดของเขาครับ
หนูว่างานแบบเนี้ย มันหนูทำแล้วสบายใจ ทำแล้วมีความสุขอะไรเงี้ย พี่เต้เป็นพี่เลี้ยงที่ดีมาก มีอะไรสามารถปรึกษาได้ตลอด มีอะไรโทรถามได้ตลอด ก็รู้สึกดีใจเหมือนกันค่ะ ที่ยังมีพี่แบบนี้ยังอยู่ยังมีอย่างนี้อีกอะไรเงี้ยค่ะ ก็ดีใจมากที่มาร่วมงานพี่เต้
ก็ตอนนี้จะพาลงไปที่ฐาน ที่น้องๆเตรียมฐานไว้ก็จะเป็น ทดสอบกำลังใจครับ2คนต่อ1เล่มเทียนนะ ก็ พาน้องๆเดินนะครับในความมืดนะฮะก็เดี๋ยวจะได้ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ตรงนี้ก็จะข้ามสะพาน นะครับข้ามสะพานไป ทีละคู่ทีละคู่แล้วก็เดินต่อกันไป
อันนี้ลูกนะค่อยๆกินไม่ต้องรีบ แล้วก็เก็บไว้ในใจ น้องสองคนครับจำที่พี่เล่าได้ไหม
จำ
ที่บอกว่ามีคนน้อยเนื้อตามใจแล้วมาฆ่าตัวตายกันในห้องน้ำ ห้องน้ำไม่ใช่ห้องน้ำนี้ เนี่ยเป็นห้องน้ำกลางคือจะมีพี่เลี้ยงอยู่นั้นแหละคือมันกลัวเราตกใจ เดี๋ยวพี่จะให้หนูเข้าไปล้างหน้านะเข้าไปล้างหน้า ล้างหน้าเสร็จปุ๊บแล้วเราก็จะเดินไปรวมกันตรงนู้นตรงที่มีไฟตรงบ้านพักเห็นปะอ่ะเดินแล้ว
มันจะหมดเหรอ
เดินไปเรื่อยๆไม่หมดหรอกป่ะ กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมวัดใจครับก็คือมันจะเข้ากับบูรณาการกับกิจกรรม สร้างความเป็นผู้นำก็คือว่า ถ้ามีคนพูดให้เราลวนเลเนี่ยเราจะยังเชื่ออยู่หรือเปล่า ถ้าเราไม่ลองพิสูจน์ด้วยตนเองเนี่ยมันจะมีจริงหรือเปล่าประมาณนั้นนะครับก็คือจะเอาไปบูรณาการเกี่ยวกับเรื่องผู้นำซึ่งจะมีการถอดบทเรียนในพรุ่งนี้เช้า ก็จะมีพี่เลี้ยงคอยดูแลอยู่ทั่วทางเดินนะครับจะมีคนคอยดูแล นะฮะตรงนี้ก็คือจะไม่มีอะไรที่มันจะเป็นสิ่งที่น่ากลัวมากไปกว่านี้ก็คือเราจะมาเราก็จะให้เป็นคู่เป็นคู่เป็นคู่
พวกพี่เต้แล้วก็ทางทีมงานชมรมเข้ามาแบบ มา แนะนำ ชมรมทางโรงเรียนครับก็เลยสนใจก็เลยสมัครเข้าไปก็นิสัยดีอะคือเขาเป็นกันเองมีอะไรก็คุยเปิดใจได้เลยปรึกษากันได้ เป็นพี่น้องเลย ก็รู้สึกดีคืออยากให้พี่เต้ทำอย่างนี้ต่อไปเพื่อแบบให้คนหลังๆรุ่นน้องอะไรเงี้ยได้มีโอกาสอย่างเราที่เข้ามาอยู่ในชมรมนี้ครับ
ค่ายจบลงแล้ว ผลของความกล้า ความฝันของเต้กำลังเริ่มก่อรูปก่อร่างให้ได้เห็น เครือข่ายในชุมชนเริ่มขยายตัวดั่งใจหวัง แต่สิ่งที่เขาต้องฟันฝ่าต่อไป คือการยืนหยัดบนความเชื่อ รับมือกับความคาดหวังของครอบครัว และทวนคลื่นความเปลี่ยนแปลงของสังคม เพื่อสร้างฝัน สร้างแผ่นดินที่เขารัก ต่อไป
ทำไปจนถึงเมื่อไหร่นะน่าจะทำจนหมดแรงมากกว่า ก็คงจะต้องทำไปเรื่อยๆให้มันเป็นต่อไปอย่างเงี้ยเป็นรุ่นต่อรุ่นต่อไปสืบทอดกันไปคนที่ยังจบไปเนี่ยเขาก็จะเริ่มย้อนกลับมาพอเขาได้ทำงานที่มั่นคง เขาจะเริ่มมาสนับสนุนตัวเองก็ต้อง เคลื่อนต่อไปให้ได้สัญญากับน้องไว้ว่าจะทำให้มันจนถึงที่สุดนะฮะอันที่เราทำในสิ่งที่เรารักเนี่ย มันมีความหมายและมันมีความรู้สึกที่ดี ถึงใครจะไม่เห็นอะไรแต่เราเห็นเรารู้ตัวว่าเราทำแต่ความรู้สึกเต้นะเต้คิดว่าเต้ช่วยงานของพระเจ้าอยู่หัวช่วยงานของคนที่กำลังทำงานเรื่องนี้ช่วยเป็นแรงใจช่วยเป็นแรงกายที่จะมาทุ่มเทเพราะเต้5 ปี 6 ปีแล้วเต้ชี้ชัดในตัวเองว่าเราทำได้ แล้วเราช่วยเหลืองานสังคมได้อย่างเงี้ยครับ
คนกล้าฝัน
สัปดาห์หน้าคนกล้าฝันตอน สื่อฝัน สื่อธรรมชาติ
ไม่หยุดสู้จนหยดสุดท้าย ฝัน แม้มันจะเจ็บมันจะปวดรวดร้าวถึง
พัฒนาสายน้ำก็ส่วนหนึ่งแต่ส่วนสำคัญคือพัฒนาคนนะคะ เราคิดว่าการที่จะทำให้ธรรมชาติมันยั่งยืน หรือว่าคงอยู่รักษาไว้มันต้องเกิดมาจากพัฒนาคนก่อน
หากท่านพบคนรุ่นใหม่ที่มีความกล้าและมีความฝัน หรือต้องการติชมรายการ สามารถแนะนำมาได้ที่คนกล้าฝัน @thaipbs.or.th ทุกคำแนะนำเรามีของที่ระลึกจากทางรายการส่งไปให้ครับ